แอนแอนวันนี้ครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์นำเสนอส้มตำปลาแซลมอนนอร์เวย์นะจ๊ะเด้อเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเฮ็ดวิธีการทำแล้วก็วิธีการจวดนะจ๊ะก่อนอื่นเลยนะแล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกสดตำตำตำโขกโขกพอหยาบหยาบนะจ๊ะตำเสร็จตำไปเลยตำเสร็จใส่ผงชูรสลงไป ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแดกกับน้ำปลาร่วมกันใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยเลมอนนะเอาเม็ดออกจากหน่อยกันนะเดี๋ยวเม็ดมันจะขมแกะเม็ดออกบีบลงไปตะนี่แล้วก็ตามด้วยบะเขือคืนสหันลงไปเลยบะเขือคืนใส่หลายๆแห้งแซ่บด้วยบะเขือคืนบ้านเฮาน่ะเนาะแล้วก็ตามด้วยตามด้วยบะเขือเทศนะใส่บะเขือเทศลงไปเสร็จปั๊บเขาก็ใส่บักนาวแป้นลงไปเลยใส่ทั้งเปลือกล้างเปลือกให้สะอาดนะมันสิได้หอมเสร็จปั๊บเขามาโขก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 พอให้มันเครื่องมันเข้ากันจักหน่อยนะจ๊ะนะ แล้วก็โขกไปเลยแล้วก็ใส่ตำบักฮุงลงไปบักฮุงเส้นบักฮุงอ่ะใส่ลงไปเลยจะข้าวนึงก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปแล้วก็คนเด้อบ่ต้องบ่ต้องตำคนคนคนให้เครื่องมันเข้ากันสักพักหนึ่งเฮาก็มาใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยแล้วใส่ปลาแซลมอนห้ามตำเด็ดขาดเลยคนเอาเด้อจ้าเด้อคนเอาคุณปลามันสิได้บ่แสะนะหลังจากนั้นมาเลยมาถาดมาเลยจ้าถาดมาแล้วจ้าแล้วเฮาก็เอาครกปลาแซลมอนเฮานี่คว่ำลงไปคว่ำลงไปเลยคว่ำลงไปปวดเพียปาดตีโทปาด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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะสีสันน่ารับประทานขนาดได้สูกับเบิ่งเอาเลยทีนี้ตรีขั้นตอนต่อไปเฮามาประดับด้วย เนื้อปลาแซลมอนสดๆประดับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยประดับให้มันสมกับขึ้นคำว่าครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์บ่อลังการบ่จัดเต็มบ่สดใสบ่แซ่บซาบซ่านบ่แม่นครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์จ้าใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปจัดเข้าไปเลยพุ่นน่ะ มามาปาติโทเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมแซ่บพร้อมนัวพร้อมลุยกันแล้วจ้าพี่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมากินกับครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์นะจ้าต่อไปเป็นรายการลุยละจ้าลุยละจ้า มากินอ่างหนาพ่อแม่พี่น้องเลยเด้องานนี่มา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 ลุยน้ำกันค่ะลุย
ลุย สวัสดีค่ะมาพบกับครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์นะคะมาเลยวันนี้มาลุย เพียตำปลาแซลมอนน้ำปลาแดกนัวๆมามาลุยกันเลย ลุย อืม เฮ็ดแซบกินนัวต้องครัวเด็ดพี่ อืม คำปมปมคำปมปม คำปมปม แซ่บจ้ะ มาคำสุดท้ายเราอิ่มละ ลุย อืม อืม ชอบอาหารแซ่บนัวให้ติดตามที่ ครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์ได้เลยนะ จะมีสูตรแซ่บๆเอามาเผยแพร่ไปเป็นวิทยาทานให้เพื่อนลองไปทำดูนะคะ ค่ะ วันนี้คลิปนี้ ครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์ขอลาแค่นี้ก่อนค่ะ ไว้มาเจอกันในเมนูต่อไปนะคะ ใครอยากให้ทำเมนูอะไรให้คอมเมนต์ที่ใต้โพสต์เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ชมให้กินให้แซ่บกันนะคะ วันนี้ครัวเด็ดพี่ขอลาแค่นี้ก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ บ๊ายบาย